同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนหนังสือเล่มสีชมพูกันนะคะ เรียนภาษาจีนให้สนุก快乐学中文นะคะ บทที่ 5 นะคะ สระประสม อุนและวิน บทที่ 5 จะเป็นบททบทวนนะคะอยู่ในหน้าที่ 31 นะคะ ในหนังสือแบบเรียนเล่มสีชมพูนะคะ โอเค เรามาเริ่มที่สระประสมตัวอุนกันเลยนะคะ มีทั้งหมด 6 ตัวค่ะ มาเลย เตอุน ตุน เทอุน ทุน เลอุน ลุน เกอุน กุน เคอุน คุน เฮอุน หุน ต่อไปมาดูสระประสมตัวที่สองนะคะ ก็คือสระวิน ตัวนี้เป็น U พิเศษออกเสียงให้ดีๆนะคะ ฟังอีกครั้งค่ะ วิน โอเค มีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะสำหรับสระวิน เมื่อมาเจอกับพยัญชนะตัว G C C นะคะ ตัว U เวลาเขียนจะไม่มีจุด 2 ตัวนะคะ จะไม่มีจุด 2 จุดนะคะ แต่ต้องอ่านเป็นสระวินเหมือนเดิมนะคะ มาดูว่าสะกดยังไง G วิน จิน ชีวิน ชิน ซีวิน ชิน มาดูคำศัพท์ค่ะ จุนเหลิน จีวินจิน ยินผิงจิน ยืเอินเจินหยางผิงเหริน จุนเหรินแปลว่าทหารค่ะคำที่สองนะคะ อี้ฉินหนิวนะคะ อียินผิงอีชีวินชินหยางผิงฉินเนอิวนิวหยางผิงหนิว อี้ฉินหนิวแปลว่าวัวหนึ่งฝูงค่ะ ต่อไปเป็นการฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านของบทที่ 5 นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 32 นั่นเองนะคะ สามารถดูรูปภาพประกอบเสียงที่เราซื้ออ่านไปได้เลย ก่อนอื่นเราซื้อขออ่านแบบรวมก่อนแล้วค่อยไปแปลทีละประโยคนะคะ 一个球两个门三只虎四只狗五头牛六只羊十个男生十个女生โอเค มาดูประโยคแรก อ่านว่า一个球นะคะ แปลว่า ลูกบอลหนึ่งลูกนะคะ ประโยคที่สองเหลี่ยงเก้อเหมินก็คือประตูสองประตูหรือประตูสองบานนะคะ ประตูในที่นี้ก็จะเป็นโกฟุตบอลนะคะ ดูจากรูปในหน้าที่ 32 ได้เลย ประโยคที่3ซานจือหูก็คือเสือสามตัว ประโยคที่4ซื่อจือโกสุนัขสี่ตัว อู่โถหนิววัวห้าตัวนะคะลิ่วจือหยาง แกะหกตัว十个男生เด็กผู้ชาย10คนค่ะ แล้วก็ประโยคสุดท้าย十个女生เด็กผู้หญิง10คนนะคะ ต่อไปจะเป็นตารางคำศัพท์นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 34 นะคะคำศัพท์วันนี้มีทั้งหมด 5 คำด้วยกัน ไปดูทีละคำกันเลย คำแรกนะคะวินหยางผิงหวินหวินแปลว่าเมฆค่ะ คำที่สอง จ่าวเต้าจืออาวเจ้าฉางเชิงเจ้าเตอเอาเตาชี่เชิงเต้าจ่าวเต้าแปลว่าพบหรือหาพบนั่นเองค่ะ คำที่สามนะคะจิ้งหลีจิ้งหลีจีอิงจิงชี่เชิงจิ้งเลออีลีฉางเชิงหลีจิ้งหลีแปลว่าทำความเคารพค่ะ